มาใช้ template ทำหน้าปกช่อง YouTube นะคะ มือใหม่ห้ามพลาดไปดูกันเลย
วันนี้เราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Pixel Lab นะคะ เพื่อนๆพิมพ์เข้าไปที่ Play Store ค่ะ แล้วเราก็ search คำว่า Pixel Lab นะคะ P I X E L L A B ค่ะ แต่ว่าบางทีนะคะ ใครที่เคยค้นหาแล้วเขาก็จะขึ้นคำนี้ให้เลยค่ะ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะคะ อย่างของอเล็กเคยติดตั้งไว้แล้วมันก็จะขึ้นเลยค่ะว่า Pixel Lab นะคะ เราก็เปิดเข้าไปเลยค่ะ ถ้าใครเคยติดตั้งแล้วจะมีคำว่าอัปเดตหรือว่าคำว่าเปิดนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยติดตั้งก็กดติดตั้งไปค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะคะ จนจบเราก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ หน้าตาของแอป Pixel Lab นะคะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาเราจะเห็นเมนูคำสั่งมากมายนะคะ มีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เขาจะมีพื้นหลังให้เราเลือกด้วยค่ะ แต่สำหรับในที่นี้เรามีรูปภาพที่ทำไว้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเลือกพื้นหลังก็ได้ค่ะ มาดูเมนูด้านล่างค่ะ ตัว A นะคะ เป็นการที่เราจะใส่ข้อความค่ะ แล้วก็ปรับฟอนต์นะคะได้ ตรงเมนูนี้ค่ะ ส่วนตัวที่เป็นเหลี่ยมๆนะคะ ก็จะปรับรูปร่างขนาดค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นหัวลูกศรก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นตัวโค้งก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเลือกตรง layer ค่ะ แล้วก็ Image Size นะคะ เพื่อที่จะปรับขนาดค่ะ กดบล็อกลงมา จะเห็นคำว่า YouTube Channel Banner ค่ะ เลือกตัวนี้เลยค่ะ เป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ ขนาดของ YouTube เราก็ตกลงไปค่ะ ตอนนี้หน้าจอจะเปลี่ยนไปค่ะ สำหรับคำว่า New Text นะคะ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะ เรากดที่ถังขยะด้านบนลบไปเลยค่ะ ต่อไปเราดูเมนูคำสั่งด้านบนค่ะ เป็นตัวบวกนะคะ เราก็ไปเปิดแกลเลอรี่ค่ะ เพื่อที่จะเลือกเทมเพลตเข้ามานะคะ แล้วก็รูปภาพที่เราทำเอาไว้เข้ามาค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาในแกลเลอรี่นะคะ เราก็เลือกเทมเพลตค่ะที่เราดาวน์โหลดมานะคะ เข้าไปก่อน แล้วอันดับต่อไปเราค่อยมาเลือกรูปภาพที่เราทำไว้ค่ะ ไปวางซ้อนบนเทมเพลตนั่นเอง ตอนนี้เทมเพลตเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กดตรงถูกไปค่ะ ติ๊กถูกไปนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาขยับเทมเพลตกันค่ะ ให้เต็มกรอบค่ะ ดึงมุมล่างนะคะ มุมล่างขวาเห็นไหมคะ เราก็ดึงลงมาค่ะ ขยับให้ได้เต็มกรอบเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาล็อกรูปของเทมเพลตค่ะ ไม่ให้ขยับค่ะ เราก็กดเข้าไปนะคะ ตรง layer ด้านบน จะเห็นว่ามี pop-up ขึ้นมานะคะ เรามองดูรูปกุญแจค่ะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ตรงรูปกุญแจเพื่อที่จะล็อกค่ะ รูปกุญแจก็จะเป็นสีแดง เห็นไหมคะ เรียบร้อยเราก็กด layer อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปิด pop-up นั้นไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราไปเลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็กดเข้าไปที่ตัวบวกด้านบนนะคะ แล้วก็เลือก from gallery ค่ะ เลือกรูปภาพที่เราจะนำเข้ามาทำเป็นหน้าปกช่อง YouTube ได้นะคะ เมื่อเราได้รูปภาพเข้ามาแล้วนะคะ ก็ติ๊กถูกไปค่ะ แล้วเราก็ไปขยับตำแหน่งเหมือนเดิมค่ะ ให้เต็มกรอบนะคะ เพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นเทมเพลตด้านล่างนะคะ ก็มีวิธีแก้ไขค่ะ ด้วยการใช้คำสั่ง opacity ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะปรับให้ภาพด้านล่าง หรือว่าด้านบนนั้นจางลง แต่ตอนนี้เราจะมาใช้คำสั่ง crop กันค่ะ ก็มาเลือกคำสั่ง crop นะคะ เพื่อที่จะตัดภาพที่เราไม่ต้องการออกค่ะ ส่วนไหนที่ไม่ต้องการนะคะ เราก็ crop ทิ้งไปค่ะ ให้เหลือแต่ภาพที่เราจะใช้เท่านั้นค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ เราก็ค่อยๆขยับให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ ค่อยๆปรับไปนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีปุ่มให้เรากดแล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะคะ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะคะ ภาพก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะปรับขนาดได้นะคะ ให้มันตรงกับเทมเพลตด้านหลังค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการเซฟภาพไว้ในแกลเลอรี่ค่ะ โดยการเลือกเมนูด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปแผ่นดิสก์
แล้วเราก็เลือก Save as Image ค่ะ
เมื่อเราเลือก Save as Image นะคะ เขาก็จะมี Pop up ให้เรากด Save อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเลือกตรง Custom ค่ะ เพื่อที่จะเลือกให้ภาพของเรานั้นเซฟแบบคมชัดมากขนาดไหนนะคะ เรากดแล้วเขาจะมี Pop up ขึ้นมาอีกค่ะ เมื่อเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำรูปภาพนี้ค่ะ ไปเป็นภาพหน้าปกช่องของเรา YouTube นะคะ ด้วยการเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ
เมื่อเราเปิดหน้า Google Chrome ขึ้นมานะคะ เราก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio ค่ะ Y O U เขาจะขึ้นมาให้เราก่อนนะคะ แล้วก็กด YouTube ค่ะ สำหรับอเล็กนะ เคยเข้าเป็นเวอร์ชัน Desktop มาแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเปิดมาแล้วยังเป็นเวอร์ชันในมือถือนะคะ เราก็มากดตรงลูกศรนี่ค่ะ แล้วก็มาเลือกเว็บไซต์เวอร์ชัน Desktop เขาก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Desktop ให้เรานะคะ เพื่อนๆก็กดตรงรูปของตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านบนขวานะคะ กดเข้าไปแล้วเราก็เลือก YouTube Studio เมื่อเปิดเข้ามานะคะ เราก็มาเลือกตรงรูปคทานี่ค่ะ ด้านล่าง กดเข้าไปนะคะ ไปสู่หน้าของการปรับแต่งค่ะ มาถึงหน้าการปรับแต่งช่องนะคะ เราก็ไปเลือกตรงการแสดงแบรนด์เข้าไปค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้นะ เขาจะให้มีให้เราว่าเราจะเลือกเป็นใส่โปรไฟล์หรือว่าภาพแบนเนอร์ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแบนเนอร์ใช่ไหม เราก็กดตรงเปลี่ยน ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็มาเลือกรูปภาพเลยค่ะ ที่เราทำเอาไว้นะ ก็เปิดเข้าไปเลย แล้วเราก็ไปหาดูนะคะว่าภาพที่เราทำเมื่อกี้อยู่ใน เราทำไว้ใน Pixel Lab ใช่ไหมคะ เราก็กดตรงนี้ แล้วก็เปิด Pixel Lab ขึ้นมา นี่ค่ะ คือภาพที่ทำไว้นะ ปึ๊บเข้าไป นี่ค่ะ เขาจะบอกเราว่า นี่คือภาพที่จะแสดงขึ้นมานะคะ มองเห็นได้ในบนทุกอุปกรณ์คือภาพนี้ แล้วก็ถ้าตรงนี้ก็คือมองเห็นได้บนทีวี ถ้าเราทำภาพใหญ่กว่านี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะมองเห็นได้บนเดสก์ท็อป เพื่อนๆเห็นไหมคะ แต่ตอนนี้อเล็กทำเฉพาะแบนเนอร์นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงเสร็จ เห็นไหมคะ ยังนะคะ ยังไม่จบค่ะ เราต้องมากดตรงนี้ด้วย กดตรงเผยแพร่ค่ะ ป้าบเข้าไปเห็นไหมคะ ภาพที่อเล็กทำไว้ก็เปลี่ยนแล้วจริงๆอะ ตรงหน้าปกช่องนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ช่องทางการติดต่อได้ค่ะ หรือว่าอธิบายสิ่งที่เราทำได้อีก
ตอนนี้อเล็กก็ได้เปลี่ยนรูปภาพหน้าปกช่องแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูได้เลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้อเล็กด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ